บทที่296ซื้อความเงียบ เถ้าแก่มาแล้วหรือคะ เซี่ยจิ้งเบ้ปากคว้าแขนเฉินห้าวออดอ้อนอย่างน่าสงสาร เกิดอะไรขึ้นเฉินห้าวถาม คือเขาไม่ได้หักหลบแล้วมาชนฉันเฉยเซี่ยจิ้งพูดอย่างทุกข์ร้อน นี่คุณคนขับสาวผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะคุณแม่เห็นเองแล้วรถขุดเจาะของคุณนะเขาห้ามออกถนนขับช้าขวางถนนอีกคุณต้องรับผิดชอบทั้งหมดสิ คนที่พูดคือคนขับรถ BM เป็นชายอายุราว 25-26 พูดจาแปลกๆ ทำไมจะขับขึ้นถนนไม่ได้รถขุดเจาะไม่ใช่รถหรือไงกันไม่มีรถขุดเจาะถนนจะเกิดไหมเซี่ยจิ้งพูดอย่างไม่สบอารมณ์ เฉินห้าวค่อยๆดึงแขนเสื้อเธอพูดเสียงค่อยรถขุดเจาะนะห้ามขับออกมาบนถนน หาเซี่ยจิ้งเซ่อไปเลยดูก็รู้ว่าแม่สาวนี่ไม่รู้กฎจราจร เหอเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าสอบใบขับขี่มาได้ไงคนขับรถ BM ไม่ลดราวาศอก ใบอนุญาตบ้าบออะไรฉันมีแต่ใบขับขี่เพิ่มอายุขึ้นมา2 ปีแล้วด้วยยายเซ่อเซี่ยจิ้งเอ้ยบ้าบอจนไม่รู้เอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนแล้ว ใบขับขี่พิเศษที่อนุญาตให้ขับรถขุดเจาะไม่เกี่ยวกับใบขับขี่ทั่วไปเซี่ยจิ้งแค่เคยหัดขับรถขุดเจาะตอนเด็กๆก็เท่านั้นแต่ไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับมันเลยด้วยซ้ำจึงทำให้จนมุมอยู่แบบนี้ ฮ่าฮ่าที่แท้ใบขับขี่ก็ยังไม่ถูกกฎหมายคราวนี้คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมดแล้วล่ะคนขับรถ BM หัวเราะร่วนเดิมทีต้องรับผิดชอบทั้งสองฝ่ายตอนนี้มาโดนเขาจับผิดเอาซะได้ เฉินห้าวรู้สึกปวดหัวเสียเหลือเกินยายโง่หัวหมูเซี่ยจิ้งเอ้ยตอนแรกก็จะชนะกลายเป็นแพ้ แต่เซี่ยจิ้งเป็นผู้ช่วยมือฉอมังของเขาไม่ว่าอย่างไรเฉินห้าวก็ต้องยุ่งกับเรื่องนี้ เฉินห้าวมองดูรถทั้งสองฝ่ายต่างก็มีรอยขีดข่วนแต่รถ BM หนักหน่อยรถบุบลงไปเลยแต่ก็เป็นเรื่องเล็กจึงพูดว่าช่างเถอะนะคุยกันเองเถอะคุณเปิดราคามา เพราะการระเบิดอารมณ์ของเซี่ยจิ้งทำให้โดนต้อนจนมุมจึงได้แต่เป็นฝ่ายรับผิดชอบฝ่ายเดียวเฉินห้าวไม่สนใจเงินหรอกเงินเล็กน้อยก็แก้ไขปัญหาได้ไม่ต้องเสียเงินอะไรมากมาย รถผมคันนี้ต้องพ่นสีใหม่ทำอะไหล่ใหม่เสียเวลาใช้รถอีกอย่างต่ำ 8,000 ไม่มีไม่จบ รถ BM เปิดราคานี้สูงลิบจริงๆแค่อะไหล่กับพ่นสีนิดหน่อยไปร้าน 4S ก็แค่ 2-3 พันแต่กลับเรียกตั้ง 8,000 สูงขึ้นไป4 เท่า ตอนนี้เซี่ยจิ้งเองก็ไม่เต็มใจแล้วเรียกเยอะขนาดนี้ใจดำไปไหมอีกอย่างคุณก็มีส่วนผิดนะพวกเราต่างฝ่ายต่างรับผิดชอบค่าเสียหายเองดีกว่า ว่าไงนะ BM ผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่วันคุณมาชนผม 8,000 ยังไม่ยอมให้งั้นก็แจ้งความมาดีกว่าดูว่าใครเสียเปรียบคนขับ BM หัวเราะเสียงเย็นหยิบโทรศัพท์ขึ้น แจ้งความก็แจ้งความใครกลัวกันเล่ารถฉันคันนี้ 7-8 แสนแพงกว่า BM ของคุณอีกฉันเองก็สีถลอกเหมือนกันคุณสิต้องชดใช้ฉันเซี่ยจิ้งเถียงกับเขา เงียบสงบหน่อยคนอื่นมองอยู่แบบนี้ดูไม่สวยเลย เฉินห้าวพูดมาคำหนึ่งก็ฉีกหน้าเซี่ยจิ้งออกเป็นชิ้นๆเธอจึงต้องรีบรักษาภาพลักษณ์ตัวเองเพื่อให้เห็นว่าตัวเองไปสาวอ่อนโยน รอเซี่ยจิ้งเงียบลงเฉินห้าวจัดการเรื่องราวแทนคนขับ BM คนนั้นยังใช้สายตาจ้องทะมึงทึงมาแต่จู่ๆก็โดนปึกธนบัตรสีชมพูปึกหนึ่งบังตานั่นเป็นปึกเงิน1 ล้านหยวนแค่เห็นก็ดีใจแล้ว เฉินห้าวโยนเงินปึกนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วหันกลับไปโทรศัพท์หารถมาลากรถขุดเจาะนี่ไปเท่าหากโดนตำรวจจับระหว่างทางคงต้องโดนริบรถเสียเวลา สำหรับเงิน 8,000 ที่โยนออกไปสำหรับเฉินห้าวแล้วเป็นแค่เงินเล็กน้อยเหมือนปรอยฝนรอจนแอปอุดหนุนเงินหมื่นล้านอัปเกรดเงินในยอดบัญชีก็เปลี่ยนไป เงิน 8,000 ของเขาเท่ากับเงิน8 เหมาของบัญชีธรรมดาเขาไม่สนใจด้วยซ้ำ ถือว่าดูของเป็นชายขับ BM พอได้รับผลประโยชน์ปากก็ไม่ไว้หน้าใครหยิบปึกเงินเริ่มนับ เฉินห้าวให้เงินเพราะไม่อยากวุ่นวายประหยัดเวลาแต่ไม่ได้ยอมรับว่าฝ่ายเขาต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบ รอจนรถลากมาชาย BM ก็นับเงินพวกนั้นเสร็จพอดี 8,000 ไม่มากไม่น้อยและก็เป็นธนบัตรจริงทั้งหมดเขารู้สึกพอใจมาก พอเห็นเฉินห้าวให้เงินง่ายแบบนี้ชาย BM จึงคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายต่อของคอนะมีเงินดูเหมือนนะว่าจะเคาะได้อีกก้อนนะ ดังนั้นด้วยความโลภเขาจึงทำในสิ่งที่ตัดสินใจผิดๆชาย BM ทำท่าเปิดฝากระโปรงรถจากนั้นพูดขึ้นไม่ได้สิระบบในฝากระโปรงรวนหมดแล้วซ่อมทียุ่งยากมากต้องให้เพิ่มอีก 2,000 ชายขับ BM ยังอยากจะโกงราคาอีกเตรียมจะให้เฉินห้าวควักเงินคิดไม่ถึงว่าเฉินห้าวโยนอีก 2,000 ไปที่ฝากระโปรงขี้เกียจพูดใช้เงินอุดปากเขาไว้หนวกหูแค่ซื้อความเงียบสงบเฉยๆส่วนเฉินห้าวเองไม่แม้แต่มองไปที่ฝากระโปรงจะเอา 2,000 ไม่ใช่เหรอนี่ไงแต่นี่ก็เป็นความอดทนสุดท้ายแล้วนะ แค่ตอแหลทีหนึ่งก็ได้อีก 2,000 หาเงินง่ายกว่าไปทำงานอีกชาย BM ดูมึนงงแต่ก็เตรียมจะเอาอีกก้อน ยังไม่พอเสียเวลาผมมากมายขนาดนี้ค่าเสียเวลาอีก800ชาย BM ยื่นมือออกไปรอรับเงินตรงหน้าเฉินห้าวแล้วก็แค่2คำเอาเงิน เฉินห้าวหัวเราะเสียงหัวเราะแสนลึกลับแต่ก็ดูเหมือนปัญญาอ่อน คุณคิดว่าผมเป็นตู้ ATM เหรอเฉินห้าวถาม คุณทำให้ผมเสียเวลา1นาทีของผมเงินเข้าเป็นพันเก็บคุณแค่ 8,000 นี่ถูกเกินไปด้วยซ้ำชาย BM ยังไม่รู้ตัว เซี่ยจิ้งผู้ที่รู้อารมณ์เฉินห้าวดีจู่ๆก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาฮ่าฮ่าแกจบเหแน่แกทำให้เท่าแก่เราโกรธ ยายแรดผู้ชายคุยกันอย่าสอดชาย BM วางท่าใหญ่โตดูถูกผู้หญิง แกว่าใครยายแรดคิ้วของเซี่ยจิ้งตั้งขึ้นไม่เสียทีฉายาพริกขี้หนูของเธอภายใต้ความโกรธจะมัวแต่มาสนใจภาพลักษณ์อะไรกันเธอใช้ส้นสูงกระทืบชายขับ BM เข้า เฮ้ยยายบ้ามาเหยียบเท้าฉันชาย BM โกรธเคืองยกหมัดจะต่อยแต่โดนมือใหญ่คว้าข้อมือไว้คือเฉินห้าวเอง บทที่297ขอยืมความกล้าสัก10อัน แกปล่อยมือชาย BM ดีดดิ้นแต่ก็ดิ้นไม่หลุดแกเอาเงินไปแล้วก็หุบปากแต่แกยังได้คืบเอาศอกคิดว่าผู้หญิงของกูรังแกง่ายๆเหรอ แม้เฉินห้าวจะพูดเสียงเรียบแต่ก็แฝงน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ทำให้ชายขับ BM รู้สึกขนหัวลุก มีปัญหาอะไรก็เป็นความผิดของพวกแกชนรถฉันยังมีหน้ามาเถียงเหรอชาย BM เถียงกลับ แกเคยเรียนฟิสิกส์ในชั้นมัธยมไหมพลังต้านต้องเกิดจากสองฝ่ายหรือว่าเครื่องขุดเจาะของฉันไม่ได้เสียเซี่ยจิ้งยังคงเถียงกับเขา ปล่อยรู้ไหมว่ากูเป็นใครอากูคือหลี่ฉางหองอชาย BM พูดชื่อหนึ่งออกไปข่มขู่ หากแต่เฉินห้าวไม่รู้ว่าหลี่ฉางหองอคือใครจึงยิ้มเย็นพูดว่าต่อให้อาแกเป็นหลี่กังก็ไม่มีประโยชน์ ขณะเดียวกันแรงบนมือก็ค่อยๆแน่นขึ้นเจ็บๆชาย BM สีหน้าเจ็บปวดร้องโหยหวนซ้อมได้ดีเซี่ยจิ้งตามไปเตะชาย BM 2-3 ทีเพื่อระบายอารมณ์ เดิมทีเฉินห้าวมาเท่เห็นแล้วยังเกือบขำสาวน้อยเซี่ยจิ้งนี่ไม่ยอมเสียเปรียบจริงๆแต่เฉินห้าวรู้สึกว่า2รุม1ไม่ค่อยมีศีลธรรมเฉินห้าวจึงปล่อยชาย BM กล้าบอกชื่อไหมละฉันจะให้อาแกจัดการพวกแกชาย BM ยังคงร้องคำราม เฉินห้าวโกรธจนขำเอาสิกูชื่อเฉินห้าวพักอยู่ที่หมู่คฤหาสน์จงหัวมาสิ ได้กูจำไว้มึงคอยแล้วกันชาย BM ชี้ไปที่เฉินห้าวแล้วก็ขึ้นรถไปในเวลานี้เขารู้สึกปลอดภัยจึงชี้ไปที่เฉินห้าวแล้วด่าต่ออย่างเจ็บปวดคนขยะขับรถขยะขยะทั้งคู่ เห็นได้ชัดว่าชาย BM ไม่เคยเจอการซ้อมอย่างโหดจากสังคมเลยไม่รู้ว่าอะไรคือคนที่ล่วงเกินไม่ได้จึงถือเอากิริยาของเฉินห้าวเป็นการหาความ กล้าด่าเถ้าแก่เราเหรอฉันว่ารถ BM แกนั่นแหละเป็นขยะเซี่ยจิ้งไล่ตามไปทุบรถ BM อย่างโมโหระเบิดอารมณ์ออกมา จากตัวเธอพิสูจน์ได้ว่าอารมณ์กับสภาพแวดล้อมเกี่ยวข้องกันสภาพแวดล้อมยิ่งใหญ่อารมณ์ก็ยิ่งขึ้น รีบไสหัวไปไม่งั้นจะชนพวกมึงสองคนชาย BM เตรียมออกรถ นี่ทำให้เซี่ยจิ้งอารมณ์เสียแต่พอเจอผู้ชายตรงหน้าเธอก็จนใจ เถ้าแก่มันน่าเกลียดมากเลยฉันโกรธมากเลยเซี่ยจิ้งหันกลับมาบ่นกลับเฉินห้าวเฉินห้าวยิ้มเล็กน้อยพูดงั้นก็ซ้อมมันเลย แต่มันอยู่บนรถนี่ซ้อมไม่ถึงเซี่ยจิ้งเบ้ปาก โง่ข้างๆเครื่องจุดเจาะไม่ใช่เหรอเจาะเปิดรถ BM ไม่ได้เหรอก็โดนเจ้านั่นพอดีไม่ใช่เหรอ เฉินห้าวให้ความเห็นที่น่าตกใจในขณะเดียวกันก็เสริมขึ้นมาคำนึงไปเถอะถ้าพังผมชดใช้ให้ ที่แท้เฉินห้าวก็โดนชาย BM ที่เหมือนตัวตลกคนนี้ยั่วโมโหเหมือนกันจึงตัดสินให้จะให้การสั่งสอนที่ยากจะลืม จริงสิเถ้าแก่นี่อัจฉริยะเซี่ยจิ้งก็เป็นสาวดูเดือดเหมือนกันพอได้ยินก็ตาเป็นประกายหมัดของเธออาจจะสู้รถยนต์ไม่ได้แต่รถขุดเจาะที่เธอนั่งอยู่นั้นได้ เซี่ยจิ้งกระโดนขึ้นรถขุดเจาะและเขยื้อนไกจากนั้นก็บังคับสวานและบุกไปยังฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็คือรถ BM สีขาว กล้าพังรถเหรอขอยืมความกล้า10 อันชาย BM หัวหดก่อเรื่องแล้วตอนนี้หัวหดอยู่ในรถเขาพนันว่าเซี่ยจิ้งไม่กล้าทุบรถ จากนั้นเหมือนกับหนังสงครามญี่ปุ่นที่พนันกันว่าในปืนนั้นมีลูกปืนหรือไม่เป็นเพราะว่าเขาเก่งกาจชาย BM ไม่มีอะไรยึดเดาว่าความกล้าของเซี่ยจิ้งน่าจะมาจากเฉินห้าว เห็นแต่เซี่ยจิ้งนั่งยิ้มเจ้าเล่ห์อยู่บนรถขุดเจาะกลับขยับสว่านขุดเจาะแล้วปะทะเข้าไปที่รถ BM เต็มเหนียว ปังหลังจากเสียงหนึ่งดังขึ้นก็มีเสียงขุดเจาะดังขึ้นอะไหล่กระเด็นกระดอนแม้แต่กระจกก็แตกร้าวเป็นใยแมงมุมในตอนนั้นชาย BM เซ่อไปเลยมองทุกอย่างตาค้างอย่างไม่อยากเชื่อ คงไม่มั้งทุบจริงเหรอพวกสาวๆนี่ดุเป็นเสือทุกคนต่างก็ตกตะลึงเหมือนกัน เฉินห้าวเห็นเซี่ยจิ้งพังลงไปต่างก็ชูนิ้วโป้งขึ้นเซี่ยจิ้งไม่ทำให้เขาผิดหวังจริงๆไม่สบอารมณ์ก็ลุยไม่พูดพล่ามทำเพลงโดยที่เขาไม่ต้องสั่งเซี่ยจิ้งเป็นผู้หญิงที่มีความละเอียดในความหยาบดูเหมือนหยาบคายแต่ไม่ก่อเรื่องแน่นอนนี่คือพังรถไม่ได้ทำร้ายคน ดูให้ดีนะเจ๊จะให้ดูของดีเซี่ยจิ้งพูดกับชาย BM ขึ้นมาคำหนึ่งแล้วจึงบังคับสว่านแล้วเจาะลงไปอีกทีนี้โดนพังลงไปแล้วทั้งลำเครื่องสั่นไปรอบความหนาวครอบคลุม BM ดับไฟลงรถก็ไม่ต้องขับแล้ว ตอนนี้ชาย BM ถึงรู้สึกกลัวหลบอยู่ในรถร้องโวยวายราวกับเด็กผู้หญิงที่โดนรังแกดูไม่กร่างเหมือนเมื่อกี้ เซี่ยจิ้งรู้สึกสะใจอย่างบอกไม่ถูกเธอไม่เคยปลดปล่อยแบบนี้มาก่อนยังไงก็ไม่เคยได้ทุบรถ BM ตามสบายแบบนี้คราวนี้มีเฉินห้าวสนับสนุนเธอต้องเอาให้สะใจ เธอจึงเปลี่ยนทิศทางสว่านมาอยู่ตรงข้างรถแล้วลงมือกับล้อหน้า สว่านหมุนไปทีหนึ่งล้อรถก็บิดปลิวเหมือนกระดาษฟิวเสียงลมออกรถเตี้ยลงทันทีชาย BM ตกใจจนพูดไม่ ออกตอนนี้เขาเสียใจมากทำไมต้องมาล่วงเกินสองคนนี้ต่อให้อาของเขาอยู่ก็ช่วยไม่ได้ หลังจากที่พังล้อเซี่ยจิ้งก็สะใจมากเปิดสว่านหมุนไปสี่ทิศแล้วพังล้อสุดท้ายจัดการกับล้อหลังเจาะสว่านลงไปจนเป็นรู2 นาทีก่อนหน้ายังเป็น BM คันใหม่ตอนนี้กลายเป็นซากรถเดาว่าถ้าผู้ใหญ่เห็นก็คงขมวดคิ้ว บทที่298ทำแอปแบลสะใจจริงเซี่ยจิ้งทุบจนพรุนเห็นรถ BM ไม่เหลือที่ดีๆแล้วเลยปิดเครื่องหลังแล้วกระโดดลงมาวิ่งมาที่หน้าเฉินห้าวอย่างตื่นเต้นเถ้าแก่ฉันทุบได้พอแล้วยังต้องมีตรงไหนเพิ่มไหม ไม่ต้องแล้วเฉินห้าวยิ้มถ้าเธอเพิ่มอีกกลัวว่าคนขับรถข้างในคงฉี่ราด ในเวลานี้เองชาย BM ทุบประตูอย่างบ้าคลั่งจะออกมาแต่ว่ารถเปลี่ยนรูปเขาโดนขังอยู่ข้างในออกมาไม่ได้ตกใจจนแทบจะร้องไห้ทุเรศจริงๆแรงเมื่อกี้หายไปไหนหมดเซี่ยจิ้งแค้น ชาย BM อยากจะร้องไห้ไม่มีน้ำตาพอทุบรถเสร็จอารมณ์ก็ออกแล้วเฉินห้าวจึงเดินไปออกแรงสองแขนเสียงประตูกระทบจนเสียดฟันแล้วพยายามเปิดประตูที่บิดเบี้ยว ชาย BM คลานออกมาจากรถเพราะสองขาอ่อนปวกเปียกยืนไม่ขึ้นจึงได้แต่คลานตัวสั่น และในปีนี้มีไม่กี่คนหรอกที่ต้องมาดูรถตัวเองถูกทุบตาปริบๆเป็นประวัติการนะ ไม่ต้องใช้ความกล้ารถฉันทุบพังหมดแล้วเซี่ยจิ้งทำท่าราวกับผู้ชนะตอนพูดกับชาย BM ส่วนเขาก็ตัวสั่นพูดไม่ออกตกใจแย่เซ็งจริงคิดว่าจะแน่แค่ไหนดูท่าผู้ชายที่เป็นวีรบุรุษอย่างเถ้าแก่คงไม่มีในโลกแล้ว เซี่ยจิ้งไม่ลืมที่จะประจบเฉินห้าวน้อยน้อยหน่อยอยากได้รางวัลละสิเฉินห้าวมองออกว่าเซี่ยจิ้งมีแผนการแน่นอน อีหิแน่นอนเถ้าแก่มีเงินขนาดนี้ BM คันเดียวขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกเซี่ยจิ้งออดอ้อน คำพูดนี้ถูกต้องเฉินห้าวให้เซี่ยจิ้งพังรถก็แค่ลงโทษชาย BM แค่นั้นเองแต่การพังของผู้อื่นไม่ถูกต้องพังเสร็จชดใช้ถึงจะเรียกว่ามีคุณธรรม เฉินห้าวเปิดแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านที่ VR เริ่มหาข้อมูล BM ปี 2020 รุ่น 320i ตกแต่งครบราคา 328,000 หยวนราคาชดเชย 130,000 รถคันเดียวแค่ 300,000 กว่าหยวนจริงๆจ่ายไปแค่130,000หยวนก็ทำให้ชายขับ BM ตกใจขาสั่นแล้วให้เซี่ยจิ้งทุบรถระบายอารมณ์ช่างคุ้มเหลือเกิน เฉินห้าวกดซื้อระบบขึ้นหลังจากเลือกรถ10 นาทีจึงบอกให้พนักงาน 4S ขับมาให้ที่นี่ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะรถใหม่กำลังมาค่ะเฉินห้าวพูด อาเถ้าแก่ซื้อคันใหม่ให้เลยเหรอฉันคิดว่าจะชดใช้เงินซะอีกเซี่ยจิ้งตกใจ ชดใช้เงินก็ได้หักจากเงินเดือนเธอเฉินห้าวจงใจหยอก แม้ว่าวันนี้ให้เธอระบายอารมณ์เต็มที่แต่ก็ต้องเหมาะสมต่อไปจะได้ไม่อาละวาดมากเกินไป งั้นก็ชดเชยรถเถอะเซี่ยจิ้งแลบลิ้นทะเลนเป็นเด็กสาวที่ไม่ยอมโตจริงๆ ตอนนี้มีเสียงรถดังมาที่แท้เป็น BM จากร้าน 4S เอารถใหม่มาส่ง รถใหม่คันนี้ส่องประกายมีป้ายแปะเท่มาก ชดใช้รถให้นี่เป็นตัวทอปอถ้าไม่สบใจมาหากูได้เสมอ เฉินห้าวทิ้งท้ายแล้วพาเซี่ยจิ้งไปเพราะคนลากรถก็มาแล้วคนงานก็ยกรถแล้ว เฉินห้าวขับรถแข่งขับไปไกลตอนนี้ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาแบบพึมพำเท่มากเลยทุบเสร็จก็ชดใช้เมื่อไหร่จะมีวาสนาแบบนี้มั่ง เทียบกันแล้วชาย BM ที่คลานน้ำตานองหน้าขึ้นมาจากพื้นแล้วขึ้นไปนั่งรถคันใหม่เหมือนตัวตลกทำให้คอนอดสมเพชไม่ได้ส่วนในรถเฉินห้าวจึงถามเซี่ยจิ้ง ที่บ้านมีรถตักดินอีกคันใช่ไหมทำไมไม่เอามาด้วย ก็ฉันคนเดียวนี่ขับได้ทีละคันก็เลยจอดไว้ที่บ้านเซี่ยจิ้งพูดอย่างที่ควรจะเป็น เฉินห้าวไม่รู้จะพูดอะไรกับเธอดีบางทีอาจจะเป็นหัวโตแต่ไร้สมองไม่หัดหารถช่วยลากต้องขับออกถนน เฉินห้าวได้แต่โทรศัพท์อีกครั้งปล่อยให้รถลากไปที่หมู่คฤหาสน์จงหัวไซงานเฉิงหนาน เถ้าแก่ฉันผิดไปแล้วต่อไปจะสำนึกในคำสอน เซี่ยจิ้งทำหน้าแอ๊บแบ๊วต่อให้เฉินห้าวโกรธก็ไม่แสดงออกมาผู้หญิงก็ดีแบบนี้ทำผิดก็แอ๊บแบ๊วได้ จะมอบหมายงานให้อย่างเฉินห้าวพูดเรื่องจะตั้งบริษัทกับเธอได้ค่ะเรื่องนี้ฉันทำได้เซี่ยจิ้งพูดคุณรู้ไหมว่าทำไงเฉินห้าวถามอย่างไม่วางใจ เรื่องนี้เหรอก็น่าจะไปศูนย์ราชการมั้งเซี่ยจิ้งทำหน้าสงสัยเธอไม่รู้เลยสักหน่อย เฉินห้าวรู้สึกหมดแรงเจอยายบื้อแล้วปวดหัวเฉารุ่ยอยู่น่าจะดีเขาไม่ต้องกังวลใจเลยแป๊บเดียวก็ขอใบอนุญาตให้บริษัทการค้าห้าวหอรานได้แล้ว เอาละละรู้แล้วเดี๋ยวไปถามเฉารุ่ยเซี่ยจิ้งรู้ผิดจะปรับปรุง เตรียมเอกสารก่อนแล้วกันแล้วก็เปิดรับสมัครคนด้วยเฉินห้าวประกาศ รู้แล้วค่ะเซี่ยจิ้งตอบกลับว่าง่ายเฉินห้าวพาเธอไปที่บริษัทการค้าห้าวหอรานพนักงานที่นี่มีประสบการณ์ชี้แนะเซี่ยจิ้งได้จะได้ไม่เละเทะมาถึงบริษัทการค้าห้าวหอรานได้ไม่นานจู่ๆก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นที่มือถือเฉินห้าว บทที่299มาหาถึงที่แกชื่อเฉินห้าวใช่ไหมแกรังแกหลานฉันยังพังรถเขาอีก ในโทรศัพท์ผู้ชายคนหนึ่งถามไม่ต้องถามเป็นหลี่ฉางเจียงอาของชาย BM แน่นอน ใช่ฉันเองมีไรเฉินห้าวถามตรงข้ามเสียงเรียบ ยังจะพูดหาพ้องให้เวลา1 ชั่วโมงให้มาถึงที่นี่ มาขอขมาชดเชยค่าทำขวัญหลานกู100,000ไม่งั้นไม่จบ เฉินห้าวได้ฟังท่าทางยโสแบบนี้บางทีคงต้องมีคนที่ต้องสั่งสอนอีกคนมาถึงบ้านอ๋อพูดคำโตขนาดนี้ขอถามหน่อยทำอะไรเฉินห้าวถาม เทคโนโลยีหนานซานรู้จักไหมเป็นผู้นำเศรษฐกิจในอนาคตได้ยินว่าแกเปิดบริษัทการค้าขยะอะไรใช่ไหมกล้าเทียบฉันเหรอ ในน้ำเสียงของหลี่ฉางเจียงมีความผยองดูแคลนบริษัทธรรมดา รู้แล้วว่าอยากได้เงินชดเชยก็มาเอาเองสิบริษัทฉันอยู่ในอาคารโจซื่อเฉินห้าวรายงานที่อยู่ไม่ให้โอกาสฝ่ายตรงข้ามพูดก็วางสาย จากนั้นเฉินห้าวจึงโทรหาที่ปรึกษาหวงฝ่ายการลงทุนของโจซื่อเรื่องการเทคโอเวอร์กลุ่มหลงไข่ที่ปรึกษาหวงเคารพเฉินห้าวมาก ที่ปรึกษาหวงช่วยตรวจสอบข้อมูลเทคโนโลยีหนานซานอย่างละเอียดเลยนะเฉินห้าวพูด ที่ปรึกษาหวงกระเทือนใจเดาว่าเฉินห้าวคงจะชำแหละฝ่ายตรงข้ามเป็นแน่เมื่อมีประสบการณ์จากคราวที่แล้วดูท่ารอบนี้คงจะหาตังได้อีกดังนั้นจึงรีบไปจัดการ เมื่อดูความสัมพันธ์ของเฉินห้าวกับโจซีของผู้บริหารโจซื่อแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเป็นล่ามเป็นสันในโจซื่อแต่ว่าเวลาพูดอะไรก็มีเครดิตกว่ากรุ๊ปไหนๆที่บริษัทห้าวหอรานเฉินห้าวได้จัดการให้เซี่ยจิ้งกับลูกน้องคนอื่นๆได้เรียนรู้ส่วนเขาก็ขึ้นมาด้านบนมาดูว่าโจซีถงทำอะไร คนมักจะพูดว่าห่างกันวันหนึ่งราว3 ฤดูเขาแค่ไม่เจอกี่ชั่วโมงก็รู้สึกเหมือนไม่เจอปี2 ปี เมื่อคิดถึงความบ้าคลั่งของเมื่อคืนก็ให้รู้สึกคิดถึงถ้าอยู่ด้วยกันแต่แรกก็ดีจะได้อยู่ร่วมขับลำนำทุกวันคืน เฉินห้าวมาถึงที่ออฟฟิศชองโจซีถงเห็นว่าผู้ช่วยสาวซูลี่ก็อยู่ด้วยสองคนกำลังพูดอะไรกัน พอเฉินห้าวเข้ามาซูลี่เห็นเฉินห้าวจึงลุกขึ้นพูดประธานโจคะถ้าไม่มีอะไรฉันออกไปก่อน การถอนตัวที่ชัดเจนเยี่ยงนี้ทำให้โจซีถงรู้สึกอายไม่น้อยแต่ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับซูลี่ค่อนข้างดีจึงไม่กลัวเรื่องส่วนตัวจะถูกแพร่งพรายออกไปจึงไม่ได้ใส่ใจ ซูลี่ออกไปเฉินห้าวเดินมาถึงด้านหลังเธอโอบแขนทั้งสองเข้าในขณะเดียวกันก็พูดว่าที่รักเหนื่อยเกินไปแล้ว ช่วยไม่ได้ตอนนี้สภาพสังคมไม่ค่อยดีธุรกิจทำยากต้องขยันโจซีถงอุทาน โจซีถงมองดูกองเอกสารเท่าภูเขาเหล่ากาพูดขึ้นอย่างกริ่งเกรงว่าฉันยังมีงานยุ่งมากคงไม่ต้อนรับคุณแล้วนะต้องจัดการให้เสร็จวันนี้นะ มีอะไรให้ผมช่วยไหมเฉินห้าวถามเชิงรุก ตอนนี้ยังคงรบกวนคุณช่วยดูแลเรื่องเครื่องจักรหน้างานแล้วกันขอบคุณนะคะโจซีถงพูดอย่างอาวรณ์ แค่นี้เองเหรอไม่หอมผัวสักทีละเฉินห้าวแนบหน้าเข้าใกล้ โจซีถงมองข้างนอกไม่มีใครเดินผ่านจึงสูดลมหายใจรู้สึกอบอุ่น เฉินห้าวเห็นตัวเองมีประโยชน์จึงไม่ไปยกเก้าอี้มาช่วยโจซีถงดูเอกสารเหล่านั้นแล้วมาช่วยอย่างแข็งขัน เขาสั่งงานจนชินก็เลยว่างจัดแต่โจซีถงชอบลงมือด้วยตัวเองก็เลยงานวุ่นทัศนะการบริหารของทั้งคู่ไม่เหมือนกัน ภาพที่ทั้งคู่ดูเอกสารด้วยกันราวกับจักรพรรดิชายหญิงกำลังนั่งอ่านฎีกาค่อนข้างน่าสนใจ ในเวลานี้โทรศัพท์ของเฉินห้าวดังขึ้นพอหยิบขึ้นมาดูเบอร์โทรนั้นเฉินห้าวเดินออกไปรับนอกออฟฟิศ กูมาถึงอาคารโจซื่อแล้วมึงอยู่ไหนไสหัวออกมาหลี่ฉางเจียงตะคอก รอก่อนลงไปเดี๋ยวนี้เฉินห้าวยิ้มเย็นวางสายมีคนมาให้ซ้อมถึงที่ต้องสนองหน่อย เฉินห้าวนั่งลิฟต์ลงไปออกไปด้านนอกเห็นริมถนนมีไมบัคสีดำจอดอยู่ชายหัวล้านวัย40กว่าคนหนึ่งกับหนุ่ม BM ที่เคยเจอจ้องมาที่เขาอย่างมาดร้าย เฉินห้าวแค่เดินขึ้นหน้ามองยิ้มไปที่พวกเขา ฉันมาเพื่อให้โอกาสแกสุดท้ายถ้าไม่ชดใช้ก็รับผลไปหลี่ฉางเจียงหัวล้านพูด ชดใช้คงจะไม่ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่ชดใช้แกก็ต้องอดทนใช้ชีวิตต่อไปเฉินห้าวได้เลียนแบบคำคมของเกวาร่าอย่างขบขัน งั้นก็อย่าหาว่าไม่เกรงใจแล้วกัน หลี่ฉางเจียงแค่นเสียงโบกมือขับรถตู้มาแต่ไกลมีวัยรุ่นถือไม้พลองลงมาจากรถ 6-7 คน หลี่กวงรถของเจ้านี่คือตันไหนอาจจะทุบรถมันหลี่ฉางเจียงถาม รถแข่งสีดำตันนั้นครับ หลี่กวงชาย BM ไม่รู้ป้ายรถคันไหน ชี้ไปที่รถที่จอดอยู่ลานจอด เฟอร์รารี่เหรอ หลี่ฉางเจียงผู้เป็นอารู้จักรถหรู ในใจตกใจคิดไม่ถึงว่าเฉินห้าวจะขับรถแพงขนาดนี้ ถ้าจะทุบคงต้องคิดดีๆว่าจะชดใช้ไหวไหม แต่ยังไม่ทันต้องรอให้วัยรุ่น 6-7 คนมาทุบรถ ด้านหลังเฉินห้าวก็มียามถือไม้พลองปรากฏตัวขึ้น 6 คน แล้วยืนเรียงกันปะทะกับพวกวัยรุ่น พวกเขายืนทรนงผ่าเผยล่ำสันราวกับนักรบ บทที่300ยอมโดน3ดาบก็อย่าเฉินห้าว ประธานเฉินครับถอยหลังไปหน่อยพวกเราจะให้ความคุ้มครอง ยามพวกนี้สนิทกับเฉินห้าวมากทักทายกันบ่อยพอเห็นว่ามีเรื่องกับคนอื่นย่อมต้องออกมาปกป้อง และหัวหน้ายามกำลังใช้วอติดต่อยามคนอื่นๆให้มารวมตัวทั้งตึกมียามมาอยู่เวร20 กว่าคน และก็พนักงานชายอีกนับร้อยล้วนเป็นเกราะกำบังอย่างแข็งแรงให้เฉินห้าวใครกล้าแตะประธานเฉินก็ต้องผ่านด่านพวกเขาไปก่อน ประธานหลี่นี่เราสู้ไม่ได้หรอกวัยรุ่นพวกนั้นถูกเรียกรวมตัวมาไม่ใช่คนเมืองไปเหอเลยไม่รู้จักเฉินห้าวถ้าเป็นพวกนักเลงท้องถิ่นแค่รถที่เฉินห้าวขับอาคารโจซื่อที่อยู่ก็รู้ถึงสถานภาพของเขาแล้วบนยุทธภพมีแต่ตำนานของเฉินห้าว ถึงขนาดมีคำคมที่ว่ายอมโดนสามดาบก็อย่าเฉินห้าวเห็นได้ชัดว่าเป็นความกริ่งเกรงต่อเฉินห้าวเอานักเลงหัวไม้ทั้งเมืองมารวมกันพี่ชีตาพี่งูพี่วัวเป็นกลุ่มก้อนก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะมาต่อกรกับเฉินห้าวได้น่าเสียดายคนภายนอกพวกนี้ยังไม่รู้จักชื่อเสียงของเขา ดูท่าการพังรถคงใช้ไม่ได้แล้วหลี่ฉางเจียงได้แต่ยอมจำนนพอพวกวัยรุ่นพวกนั้นถอยออกไปเขาจึงแค่นเสียงพูดแกคิดว่ายามไม่กี่คนนี้ก็หลบได้ตลอดชาติหรือไงเชื่อไหมแค่คำพูดฉันคำเดียวก็ทำให้บริษัทแกไปต่อไม่ได้ เฉินห้าวได้ฟังรู้สึกสนใจรีบขึ้นหน้ารับก็อยากรู้เหมือนกันว่าเปิดต่อไม่ได้อย่างไรเริ่มการแสดงของแกเลย เหมือนกับเด็กที่อยากเล่นสงครามกับผู้ใหญ่เฉินห้าวไม่ได้รู้สึกโดนลบหลู่แต่รู้สึกเหมือนโดนท้าให้เล่นสนุกก็อยากรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะยังไงอาจจะทำให้เขาขำก็ได้ เพราะงี้เฉินห้าวเลยยื่นนำบัตรตัวเองให้ด้านบนเขียนว่าเฉินห้าวผู้จัดการใหญ่บริษัทการค้าห้าวหอรานเขาพยายามเปิดเผยตัวตนเต็มที่ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆรอเดี๋ยวหลี่ฉางเจียงดูเหมือนจะกัดเฉินห้าวไม่ปล่อยแน่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทร เหล่าหูข้าเองช่วยจัดการคนคนหนึ่งให้หน่อยซื้อบริษัทชื่อบริษัทการค้าห้าวหอรานเถ้าแก่ชื่อเฉินห้าว ดูเหมือนเขาจะโทรหาผู้ใหญ่สักคนเหล่าหูก็ให้ความร่วมมือดีพูดว่าเรื่องเล็กขอที่อยู่เดี๋ยวข้าไปตรวจสอบการบริหารหน่อยว่าหนีภาษีอะไรไหมรับรองจะกำให้ตาย อยู่อาคารโจซื่อชั้น18หลี่ฉางเจียงพูดกับมือถือ ส่วนเฉินห้าวเหมือนกับดูละครตลกดูพวกเขาแสดง ว่าไงนะอยู่ไหนพูดอีกทีเหล่าหูถามตะลึงน้ำเสียงสูงไป8ระดับ อาคารโจซื่อดูแล้วค่อนข้างหรูอยู่หลี่ฉางเจียงพูด เหล่าหูพูดไม่สบอารมณ์แกดื่มมากไปป่าว่าให้ข้าไปตรวจสอบที่สำนักงานใหญ่อาคารโจซื่อต่อให้เป็นผู้ว่ายังต้องคิดหนัก ข้าก็รู้ว่าบริษัทในโจซื่อมีแต่บริษัทใหญ่แต่ไอ้นี่มันแค่เช่าพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กในนั้นไม่ได้เป็นบริษัทลูกของโจซื่อ แกยังไม่รู้ตัวอีกส่วนมากบริษัทที่อยู่ในนั้นมีเส้นทั้งนั้นแหละพาคนไปเท่ากับตบหน้าโจซื่อชัดๆข้ายังอยากอยู่อีกหลายปีนะวอยแกไปหายอดฝีมือคนอื่นเถอะ เหล่าหูวางสายคิดว่าคงด่าเยดอแม่งอยู่ลับหลังคนเล็กๆคนหนึ่งเสือกออยากเขย่าต้นไม้ใหญ่ไม่เจียมตัว เฉินห้าวมีอะไรคะจู่ๆเสียงโจซีถงก็ดังมาจากข้างหลังสวมสูท OL สีเทาดูแล้วอรชร จุดนี้เฉินห้าวพูดได้มากที่สุดเขาเคยลองหลายครั้งแล้วราคาของจริงๆก็เหมือนกับ A4 ประธานโจวยาม20กว่ายืนตรงทำความเคารพกันยืนแบบนี้ทำให้สองอาหลานตระกูลหลี่ตกใจธุรกิจน้อยๆของพวกเขาไม่มียามอะไรแบบนี้หรอก ที่แท้โจซีถงเห็นตอนที่เฉินห้าวรับโทรศัพท์แล้วจงใจปลีกตัวก็รู้ว่าต้องมีเรื่องเลยให้ซูลี่ผู้ช่วยสาวสืบดูก็เห็นภาพแบบนี้เธอผู้ไม่วางใจต้องมาดูด้วยตนเองแน่นอน ไม่มีไรดูพวกเขาแสดงเฉินห้าวพูดเสียงเรียบนี่ทำให้หลี่ฉางเจียงโกรธแทบบ้าพวกเขาข่มบารมีตั้งนานในสายตาเฉินห้าวคือแค่การแสดงเองเหรอ แต่แผนของเขาผิดคาดไม่ว่าจะหานักเลงวัยรุ่นหรือเจ้าหน้าที่อาวุโสอย่างเหล่าหูก็เอาเฉินห้าวไม่อยู่ตอนนี้เหมือนขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ถ้าไม่ขี่ต่อไปก็ต้องหนีกลับเข้าป่า แต่วิทยายุทธบุญบูที่เขานำมาใช้ได้เขานำมาใช้หมดแล้วเฉินห้าวเห็นไปหมดแล้วตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะใช้ไม้ไหนดีได้แต่ปล่อยตามสถานการณ์ที่งอคำพูดเผ็ดร้อนไว้เพื่อรักษาหน้า งั้นแกคอยดูช้าเร็วต้องมาจัดการแกให้บริษัทแกล้มละลายหลี่ฉางเจียงพูดคำชู่ เฉินเจียหัวเราะคำพูดนี้ไม่มีน้ำหนักถ้าพลิกกลับมาให้เขาเป็นคนพูดค่อยเป็นอีกเรื่อง เฉินห้าวรังเกียจที่ฝ่ายตรงข้ามรสนิยมต่ำจึงไม่ใส่ใจแต่โจซีถงในฐานะแฟนสาวของเฉินห้าวประธานบริหารจองโจซื่อกลับรู้สึกขวางหูขวางตา กล้าคุกคามแฟนเธอต่อหน้าเธอทนดูไม่ได้ความทรนงของผู้บริหารผุดขึ้นในใจจึงเดินขึ้นหน้าพูดคุณผู้ชายท่านนี้เมื่อกี้คุณตอกย้ำบริษัทการค้าห้าวหอรานใช่ไหม ใช่ใช่ผมมีความแค้นกับหนุ่มแซ่เฉินคนนั้นไม่เกี่ยวกับโจซื่อของคุณ หลี่ฉางเจียงเองก็รู้ว่าโจซื่อแย่ไม่ได้จึงรีบพูดชัดเจน และแล้วเขาคิดผิดผิดมหันต์เขาคิดไม่ถึงว่าโจซื่อกับห้าวหอรานจะเป็นบ้านรั้วเดียวกันผู้บริการสองบริษัทเคยสื่อสารข้ามคืนกันมาก่อนเป็นการร่วมมืออย่างแนบแน่นสถานไปทั่วร่าง